พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานประดับเครื่องหมายยศให้กับผู้ที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรชั้นนายพลประจำปีงบประมาณ 2558 จำนวนทั้งสิ้น 228 คนพลเอกอุดมเดชกล่าวว่าการดำเนินภารกิจของกองทัพในห้วงที่ผ่านมาบรรลุผลตามความมุ่งหมายและได้รับการยอมรับถึงการเป็นสถาบันที่เป็นรากฐานความมั่นคงปลอดภัยของชาติโดยมีทุกท่านเป็นกลไกในการขับเคลื่อนที่สำคัญในการอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของสังคมโดยรวมทำให้สามารถแก้ไขปัญหาสร้างความมั่นคงสงบสุขให้กับประเทศอย่างเป็นรูปธรรมจึงขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าการมียศที่สูงขึ้นนั้นมาพร้อมกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นจึงต้องมีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ให้มีความรอบรู้งานในหน้าที่ทั้งมวลเพิ่มพูนวิสัยทัศน์และความสามารถเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติงานและการบังคับบัญชาให้พร้อมกับภารกิจทุกรูปแบบรวมทั้งพฤติกรรมเป็นแบบอย่างเสริมสร้างให้ผู้ใต้บังคับบัญชานั้นมีอุดมการณ์ที่พร้อมอุทิศเสียสละตนเพื่อกองทัพและประเทศชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่วมมือร่วมใจทำงานกันอย่างมีเอกภาพครับ